เกาะเทรนด์หรือเกาะกระแสอะไรดีกว่ากันคำถามนี้น่าสนใจมาก แล้วคุณล่ะ คิดยังไง ผมอาจารย์มาร์คเคยเป็นผู้บริหารด้านการขายการตลาดให้แบรนด์ระดับโลก เช่น Adidas Nestle Hyundai และเป็น จี เอ็ม บริษัทที่ปรึกษาธุรกิจให้แบรนด์ต่างๆ จริงๆแล้วทั้งเทรนด์ทั้งกระแสดีงามทั้งคู่ แต่มีความดีงามแตกต่างกันไป ความแตกต่างที่สำคัญระหว่างเทรนด์กับกระแสก็คือระยะเวลาของความนิยม เทรนด์มีระยะเวลาความนิยมค่อนข้างนานเป็นปีๆ จะเป็นลักษณะของการสร้างความนิยมแบบค่อยเป็นค่อยไป ธุรกิจจะค่อยๆแบบมีความนิยมเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ และอยู่ได้ยาวเป็นแบบปีหรือหลายปีขึ้นมา ตัวอย่างเช่นเทรนด์อาหารออร์แกนิก เทรนด์ชานมไข่มุก เทรนด์วิ่งเพื่อสุขภาพ เทรนด์เข้าฟิตเนส หรือเทรนด์เคป๊อป ส่วนกระแสนั้นความนิยมจะมาแบบมาเร็วไปเร็ว มาแบบไม่ทันตั้งตัว แต่อยู่ได้ไม่นานไม่ถึงปี ตัวอย่างเช่น ขนมบ้าบิ่น อยู่ๆก็ฮิตขึ้นมาทำให้มีความต้องการสูงขึ้น และทำให้ราคาดีดตัวขึ้นสูงตาม ทำให้คนเปิดร้านมากขึ้น แต่สักพักหนึ่งอยู่ๆกระแสก็ตกฮวบลงไปเลย ทำให้ร้านค้าไม่สามารถขายได้ เพราะฉะนั้นในการทำธุรกิจคุณต้องรู้จักทั้งเทรนด์และกระแสเป็นอย่างดี เทรนด์มาช้าแต่อยู่นาน กระแสมาเร็วไปเร็ว ดังนั้นถ้าคุณจับจังหวะธุรกิจได้อย่างถูกต้อง คุณจะขายดี เร็วๆนี้ผมจะเปิดคอร์สที่ชื่อว่าสูตรเร่งโตธุรกิจ สิบ เท่า อันนี้เป็นสูตรลับที่แบรนด์ระดับโลกใช้กันในการสร้างการเติบโต คอร์สนี้จะเปิดมุมมองให้คุณเห็นว่าโอกาสธุรกิจมีอยู่มากมาย ทุกมิติแบบ สามร้อยหกสิบ องศา และสร้างยอดขายได้จริงๆ นอกจากนี้ผมจะสอนวิธีในการเลือกโอกาสธุรกิจที่เหมาะสมกับคุณ ที่สามารถสร้างรายได้ให้คุณอย่างง่ายๆ รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ คอร์สมีทั้งแบบสอนสดและแบบออนไลน์ คอร์สสอนสดจะเป็นการเรียนแบบกลุ่มย่อยๆ ประมาณ ห้า คน เรียนกันเต็มวันในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์นี้ ราคาเต็มของคอร์สอยู่ที่ สองหมื่น บาท พิเศษช่วง Early Bird คอร์สสอนสดอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาท คอร์สออนไลน์อยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาท พิเศษสำหรับ สอง ท่านแรกเท่านั้น ถ้าคุณสนใจสามารถทักแชทมาที่ แอท เอ เจ มาร์ค โคสิต ผมมีทีมงานรอตอบคุณอยู่ครับ